อีกหนึ่งหมายตกปลาภูเก็ตที่เด็ดไม่พักชักปลาไม่ผ่อน
ทางนี้เลยครับทางนี้เลย
เอ้เฮ้นะนะสวัสดีฮะนะนะ
เฮ้นะนะเฮ้นะนะ
มากันที่แนวกั้นคลื่นครับผมอ่าวปอมารีนาอุ้ยนี่เสื้อใครนี่อ๋อตากไว้
ไม่ครับคนลงเอาปลาครับ
อ๋อเอาคนลงเอาปลา
บอกเลยไม่ใช่เบ็ดหน้าตุ๊กไม่ใช่เบ็ดหน้าตุ๊กเนี่ย
เบ็ดนาตุกวัฒนา มาครับพ่อแม่พี่น้องก่อนลงหมายแล้วก็มาใส่เหยื่อกันก่อนประเดิมไม้แรกด้วยการใช้เหยื่อราคาประหยัดเช็คหน้าดิน
อันนั้นเหยื่อ super jig ไหมนั่น
แล้วหลังจากที่เรา test การเคาะหน้าดินแล้วว่าไม่มีอุปสรรคอะไรเราก็จะไปเปลี่ยนเหยื่อหมานของเรานั่นเองครับผมสำหรับหน้ามือโปรท่านไหนเคยมาหมายนี้กันบ้างนะครับช่วยคอมเมนต์แนะนำผมหน่อยนะครับว่าจุดไหนปลาเดือดที่สุด
โอ้นั่นนะเก๋าทานนั่นนะ
สำหรับเหยื่อสุดหมานที่วิถีล่องชีพจะใช้ให้ match กับเกมมาจิวันนี้นะครับผมก็คือเหยื่อ super jig 5 กรัมครับผมและตาเบ็ดคู่ใจที่วิถีล่องชีพใช้นะครับก็คือวัฒนา jigging hook เบอร์7พอเปลี่ยนเหยื่อเสร็จสรรพเราก็มาจัดกันไม้แรกกันเลยครับนะสำหรับไม้แนวกั้นคลื่นอ่าวปอมารีนานี้นะครับตีไปปล่อยเหยื่อตกสามารถจมได้ถึงหน้าดินเลยครับผมไม่มีอุปสรรคแน่นอนครับผมไม้แรกนี้เราก็ปล่อยกันไปเลยครับปล่อยจนกว่าสายจะไม่วิ่งนะฮะนะลืมบอกไปนะครับนะว่าผมมาถึงหมายเนี่ยก็บ่าย 2แล้วครับผมปลาที่นี่เนี่ยนิสัยเขามักจะกินเป็นเวลาครับเช้าและเย็นนะครับผมมาทีไรโดนตลอดถ้าใครมาตอนกลางวันก็นอนรอได้เลยครับนะอีกอย่างออกหมายแนวกั้นคลื่นในครั้งนี้นะครับผมก็มีโปรสุดหมานที่ช่ำชองในแนวกั้นคลื่นนี้มาด้วยนะครับผมก็คือน้องบาสนั่นเองน้องบาสก็จะเอาประสบการณ์ที่ตนมีนะครับผมมาคอยบอกวิธีล่องชีพว่าจุดไหนปลาเดือดจุดไหนปลากินดีนั่นเองครับผม trick เล็กน้อยจากน้องบาสนะครับผมเคาะหน้าดินเคาะมาเรื่อยๆครับเคาะ step ช้าๆเร็วบ้างสลับกันไปครับผมสำหรับคลิปนี้หากมือใหม่ท่านใดดูนะครับผมก็สามารถเอาไปเป็นวิทยาการวิทยาทานได้เลยนะครับและสำหรับน้ามือโปรท่านไหนมีเทคนิคดีๆอยากจะแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกวิธีล่องชีพมาได้เลยนะครับผม
เฮ้ยบอลบอล เรื่อยๆพี่เรื่อยๆ อย่ากระชาก ใช่มันขาว เรื่อยๆเรื่อยๆเราสายเล็กให้มันหมดข้างนอกเลย
โอเคเบาอยู่นะแต่ว่าเออได้อยู่ได้อยู่
ไม่
หมดแรงแล้ว
เพิ่มเบรกเลยถ้าหมดแรงแล้ว ถ้าเข้ามาแก้พี่เพิ่มเบรกเลยนะ
หมดแรงแล้ว
หนักไหม
หนักหนักหนัก
ช่วยจับปลา
หนักหนักหนัก
เรื่อยๆเรื่อยๆทิ้งตัวเลยไหม
หนักหนักหนัก
บอลอย่าแช่ง
โอ้หนักหนักหนัก จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
บอลอย่าแช่งพี่ลงมาอีกลงมาอีก ถอยขาด
จะขึ้นแล้ว
เดินตามมัน ต้องเดินตามมันแล้ว
ถ้าขาดจะ
ต้องเดินตามแล้ว พี่รีบวิ่งเลย วิ่งเลย
นิ่งเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
มันไม่เชื่อเรา
โอ้มันมุดมันมุด
ใจเย็นยกคันสูงสูงไว้ยกคันสูงสูงไว้
มันมุดมันมุด
หาได้20
โอ้ย
มุดมุดมุด
แน่นเลยว่ะ
มุดเลยไหม
มุดมุด
มุดพี่ก็ต้องลงน้ำแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไหนดูหน่อย
หนักเท่าไหร่พี่ก็11
แน่นเลย
ปอนด์นะ
11 ปอนด์
ไม่ปล่อยเดี๋ยวมันวิ่งออกมา
ผมวิ่งก่อน
พี่ก็ปล่อยสายเลยปล่อยสายเลย
เนี่ยมงที่นี่มันเป็นแบบนี้
ปล่อยสายเลย เดี๋ยวมันวิ่งออกมาเรารู้เอง
หมด
ดึงน่าจะขาดเมื่อกี้ผมลองแล้ว
อืม
อย่าล้างมันปล่อยเลย ปล่อยมันวิ่งออกมานี่เดี๋ยวมันวิ่งออกมา
เจ้าละเจ้าละ
เออไปแล้วมันวิ่งออกแล้ว ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไปเดี๋ยว เราอยู่นิ่งๆไว้พี่ เดี๋ยวสายเราขูดเดี๋ยว ให้มันวิ่งออกเองอ่ะ
เฮ้ยยังขูดอยู่นี่ขูดหินอยู่นี่
กินไกลไหมเมื่อกี้
อย่าให้มันวิ่งเองเลย
กินไม่ไกลนะ
ถ้ามันออกมันออกเอง
ไกลไกลตรงนู้นตรงหลุมที่บาสบอก
มันออกเองแล้วมันออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว มาพี่โก้เดินตามมาเลย
หลุมที่บาสบอกเลย
ให้ปลามันอยู่ตรงกลางสวยเลยแล้ว
โอ้ยตัวอะไรนั้น ไอ้นั้นอีคุด อีคุดอีคุดโอ้ยใสสวย
ยกเลยก็ได้
เออ
ไว้
โอ้โห ใส่แกงส้มอีกแล้วกูเนี่ย
ต้มแน่
<laughs> กินแกงส้มอีกแล้ว
อุ้ยใจสวยใจ
โอ้ยอีคุดอีคุด ตัวสวยจัดพี่น้องเอ๋ย เอาละพี่น้องตาเบ็ดนตุกวัฒนากับเหยื่อ Super Jig 5 กรัมครับผม <laughs> วัฒนา Jigging Hook กับ Super Jig 5 กรัมกับโอ้ยอีคุดไฟสวยตัวฝ่ามือครับผม